สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน มื้อนี้สิออกพามาเที่ยว park ครับ ช่วงใบไม้เปลี่ยนสี ก่อนสิเข้าฤดูหนาวครับ เป็น park อยู่ใกล้ๆบ้าน นั่งรถออกมา 5 นาทีครับ เป็น park อยู่ริมทะเล เดี๋ยวตอนนี้สิพาเข้าไปเที่ยวชมใน park ก่อนครับ park นี้ผมเคยมาถ่ายทำตอนช่วงหน้าร้อนครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นหน้าหนาว เด็กน้อยเขาก็บ่ค่อยออกมาเล่นน้ำเนาะครับ เป็น park ริมทะเลครับ บรรยากาศงาม กว้างครับ park หม่องนี้ ร่มรื่น น่าพักผ่อนหย่อนใจครับ สถานที่เพิ่น เดี๋ยวผมให้เบิ่งอันนี้ <coughs> เป็นซีคีพาร์คครับ มีทะเล มี park มีหม่องเล่นน้ำ มีสนามให้เด็กน้อยเล่นน้ำครับ กว้างขวาง เดี๋ยวไปเบิ่งสถานที่จริงกันครับ ซึ่งตอนนี้เป็นฤดูกาลก่อนสิเข้าหน้าหนาว คนก็แค่ออกมาเล่นธรรมดา พาลูกพาเต้าออกมาเล่น ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีครับ หลากหลายสายพันธุ์ หลากหลายสี ซึ่งแถวนี้เพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อประชาชนครับ มาพักผ่อนหย่อนใจ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีหม่องนั่งเล่นเพียบพร้อมครับ ห้องน้ำมีครบถ้วนครับ มีโรงหม่องแคมปิ้ง หม่องมีตติ้ง หม่องอันนั้นกัน เนี่ย สถานที่ตรงเนี้ย แต่เก่าเด็กน้อยสิเล่น มันสิเป็นน้ำเทลงมาจากบักเขือใหญ่นะครับ ข้างบนนะ ที่ผมเคยมาถ่ายทำแต่ช่วงหน้าแล้ง แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นปิด เพราะว่าบ่มีคนมาอาบแล้วครับ มันสิมีน้ำพุ่งขึ้นนำลานอันนี้แหละ เด็กน้อยมักครับ เด็กน้อยเขามักมาเที่ยวมาเล่น ถ้าเกิดเป็นยามซัมเมอร์ หรือว่ายามร้อนน่ะ เต็มครับเด็กน้อยแถวนี้ เขามาเล่นมาเที่ยวกัน ซึ่งติดกันกับหมู่บ้าน หมู่บ้านอยู่ด้านข้าง พวกที่เขาซื้อบ้านอยู่แถวนี้ก็ได้ดีครับ ได้บรรยากาศ ได้ทิวทัศน์ ได้ความงาม เพราะอยู่นี่มันติดกันกับทะเล เป็นทะเลเมืองที่ผมอยู่นี่แหละ เมืองลิมิงตัน ทะเลใหญ่ ทะเลกว้างครับ เป็นทะเลน้ำจืด เบิ่งต้นไม้สองต้นงามขนาด เพื่อเพิ่นสิเปิดอีกก็ปีหน้าพู้นแหละครับ ซัมเมอร์ปีหน้าเพิ่นจั่งได้มาเปิดสถานที่ตรงนี้อีก แต่เพิ่นก็ให้เข้ามาเที่ยวครับ เข้ามาย่างเล่นมานั่น มาพักผ่อนหย่อนใจเฮาได้ แต่เพียงแต่ว่าสนามที่เด็กน้อยเพิ่นเล่นน้ำนี่เพิ่นปิด เพราะว่าบ่มีคนมาอาบน้ำครับ ตอนนี้หนาว อุณหภูมิตอนนี้ 4 องศาครับ เบิ่งต้นไม้ ตาสะออน มีหลายสายพันธุ์ มีหลายสีพี่น้อง เป็นอิหยังที่ว่างามพี่น้อง น่าย่างเล่น เบิ่งกระฮอก สัตว์ประเภทนี้ เพิ่นบ่ค่อยย้านคนดอกครับ เพิ่นหากินอยู่ใต้ฮ่มไม้ น่ารักดี <laughs> บ่แม่นน้อยๆ เด้ครับ หลาย เพิ่นหากินแบบบ่ย้านคนเลยแหละ แนวเขาจะบ่รบกวนเนาะ เบิ่งตัวหนึ่งนั่งอยู่เทิงโต๊ะปิกนิก ปานของปลอม บ่ติงเลยครับ <laughs> ตัวดำๆ จ้องเบิ่งเฮาเสย ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ครับ อยู่ประเทศเขา มันหลายขึ้นพี่น้องเนาะ ของหลายคือว่า ใบไม้ ใบไม้กำลังร่วงครับ เดี๋ยวเพิ่นก็เข้ามาเก็บมากวาด มีรถแล่นเข้ามาลูดครับ แต่มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุด เขาเจ้าก็บ่ค่อยออกมา เป็นวันหยุดทำการเพิ่น แต่เกิดเป็นวันทำงาน เพิ่นเอาแล่นรถ มันเป็นรถดูดใบไม้นะครับ เขามาดูด ก็เกลี้ยง แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ดูดดอก คิดว่าเพราะว่ามันเป็นฤดูใบไม้ร่วง เพิ่นก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างเข้าไปเบิ่งทางใน กระฮอกกระแตหลายพี่น้อง บ่รู้บ้านเฮาเอิ้นกระแตบ่ กระฮอก เบิ่งเพิ่นนั่งกินกันอยู่ใต้ฮ่มไม้ อากาศค่อนข้างเย็นครับมื้อนี้ ดีแน่ แต่ว่าลมบ่มี ถ้าเกิดลมมีก็ออกมาย่างได้บ่โดนแบบนี้หรอกครับ เพราะอากาศประเทศนี้มัน ถ้าเกิดถือว่าเย็นแล้วก็มันแสบครับ แสบมือ แสบนั่น ถ้าเกิดมันลมแสบหน้า เฮาออกมาข้างนอกได้บ่โดน เบิ่งมีแต่กระฮอกพี่น้อง เต็มอยู่นำฮ่มไม้นำเดิ่น เต้นกระจอกกระแจก อุดมสมบูรณ์คักบ้านเพิ่น โอ้ย ตาสะออน ของมันหลายเนาะพี่น้อง บ่ว่าแต่อิหยังล่ะ ถ้าเกิดมันหลายมันก็บ่ย้านคน ถือว่าเป็นธรรมชาติ เป็นอิหยังที่ว่าอุดมสมบูรณ์พี่น้อง บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นอนุรักษ์ได้เนาะ พื้นที่เพิ่นใหญ่ ประชากร เพิ่นยังต้องการประชากรหลายครับ เพราะว่าแต่ละรัฐมันบ่แม่นน้อยๆ ประเทศเพิ่น เบิ่งกลุ่มนี่เป็นเกือบ 10 ครับ โอ้ <laughs> ปานเที่ยวสวนสัตว์พี่น้องเอ้ย นั่งกระปกเป๊กๆ อยู่ บ่ได้ย้านเฮาจักเม็ด คักๆๆ พี่น้อง ต้นไม้ก็มีแต่ต้นงามๆ เบิ่งเพิ่นแล่นเด่น <laughs> โอ้ น่ารักดีพี่น้องเอ้ย มาเห็นแนวนี้ มีความสุข อยากให้บ้านเฮาเป็นแบบนี้เด้พี่น้อง ธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์แฮง เบิ่งคนเขาเจ้าพาลูกพาเต้ามาเล่นพี่น้อง ขนาดหนาวๆ เด้นะ เด็กน้อยเขาอยากออกมาเล่น ซึ่งเพิ่นก็จัดไว้ให้ประชากร ให้ประชาชนดีครับ เกือบจะว่าอุดมสมบูรณ์ หรือว่าครบถ้วนทุกอย่างทุกแนวในสวนครับตรงนี้ มืออาจสิสั่นจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะเข้าไปใน โอ้ย สิอ่อนใบไม้พี่น้องเอ้ย ต้นไม้ใหญ่ กำลังเปลี่ยนสีเปลี่ยนอัน ออกมาเที่ยวมาเล่นแล้วก็บ่เบื่อพี่น้อง ย่างไปมุมใดหม่องใดก็ มันอุดมสมบูรณ์เนาะ เป็นธรรมชาติ เป็นอิหยังที่ว่าลงโตนะพี่น้อง เบิ่งนี่เพิ่นจัดโต๊ะ เบิ่งกระฮอกกระแตก็เต็ม เพิ่นจัดโต๊ะไว้ให้คนเขาเจ้ามาปิกนิกพี่น้อง มาย่างมาปิ้งกิน ซึ่งตอนนี้ก็เข้ามากินได้พี่น้อง แต่ว่าคนเขาบ่ค่อยออกมา มันหนาว อากาศเย็นเกิน เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอุดมสมบูรณ์คัก ซึ่งอยู่ในนี่เพิ่นจัดไว้อยู่นี่บ่แม่น ผมว่าอยากเกือบ 100 พุ้นเด้นี่ เพราะว่าทั้งข้างล่างมันก็มี อันนี้เป็นส่วนบนพี่น้อง ส่วนริมถนนข้างบน เบิ่งต้นไม้มัน เสียดายแต่แสงบ่พอพี่น้อง เพราะใกล้ๆ สิเข้าฤดูหนาว อากาศค่อนข้างจะมืดอึมครึมจักหน่อย หาแสงแดดยากพี่น้อง แสงแดดออกก็บ่พอชั่วโมง ออกบ่พอสิอุ่น เดี๋ยวมันก็บดครึ้มแบบนี้นะครับ เบิดมื้อ แต่ว่าถ้าเกิดบ่ลมก็พอออกมาย่างเล่น แต่ว่าถ้าเกิดลมๆ นี่ แต่ละคนก็มุดหัวใส่ในเฮือนน่ะพี่น้อง เบิ่งโทรทัศน์ นอนบ่ ไปจั่งซั้นแหละ เพราะว่าเป็นเมืองทำงานเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาบ่ทำงานเฮาก็อยู่บ่ได้พี่น้อง แนวมาอยู่ประเทศเพิ่นเนาะ เฮาทำงานเฮาก็จั่งมีเงินกิน มีเงินใช้ มีเงินเก็บไว้เพื่ออนาคตข้างหน้าพี่น้อง เบิ่งกระฮอกกระแตเต็มเลยพี่น้อง ก็ลงมาหากินหมากไม้หมากอันนั้นมันหล่น ซึ่งในสวนตรงนี้สิมีแต่กระแตกระรอกนี่แหละครับหลาย ส่วนนก นกนี่สิอยู่ทางใต้ อยู่ทางไอ้ทะเล เดี๋ยวมื้อนี้ขอพาเลาะเบิ่งต้นไม้ก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเลาะลงทะเล โอ้ พี่น้องเอ้ย สะออน สะออน ครับ เดี๋ยวไปมุมใดก็งามพี่น้อง มันลงโตทุกอย่างนะ ชื่นชมความงามของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดได้ แต่สะออน เดี๋ยวผมสิพาย่างเข้าไปทางใน กระฮอกกระแตเต็ม ลมก็กำลังมาแล้วพี่น้อง ลมเย็นไปปล่อย อ้าว <laughs> ไล่ตีกันนะเพิ่นนก <laughs> กระฮอกกระแต ญาติหยังกัน <laughs> ยืนเดียวเบิ่งหน้ากันงับ ลมกำลังเริ่มแล้วพี่น้อง เบิ่งฮังเพิ่นพี่น้องข้างบน บ่รู้ว่าสิเห็นบ่ อยู่ง่ามนะ ดำๆ ซึ่งต้นไม้แถวนี้เกือบทุกต้นพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดฮังไว้ อุดมสมบูรณ์คัก เย็นสบายพี่น้อง ค่อนข้างจะหนาวพุ้นแหละ แต่สะออน ที่มันเฮ็ดคัก อ้าว ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ตาย ตายบ่หรือเพิ่นร่วงใบ สงสัยใบร่วงพี่น้อง ใบกำลังหล่นเลย อากาศเย็น เย็นจนหนาวพี่น้อง เริ่มแสบมือนี่ก็ได้ผม เพราะว่ามันลมมาเลยเด้ ถ้าเกิดลมน้อยหนึ่งนี่ มือเฮารู้สึกแสบๆ พี่น้อง แสบใบหน้า แสบมือ เพราะว่าเฮาบ่ชินกับอากาศเพิ่นเนาะ มาอยู่บ้านเพิ่น เฮาบ่ได้เกิดอยู่นี่ เว้าซะง่ายพี่น้อง แต่ว่าคนเขาเจ้า ที่เขาเจ้าเกิดอยู่นี่ บางคนยังใส่กางเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้น ย่างมาข้างนอกใส่เลยพี่น้อง แต่เสียอ่อนเขาเจ้า เขาเจ้าอดได้ คือโตผมนี่ <laughs> เว้าใส่ง่ายพี่น้องเอ้ย หัวลมออกจั่งซี้ก็สิอยากเป็นหวัดเลย <laughs> ต้องใส่เสื้อผ้าหนาไว้พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยมาเล่นอยู่นำสวนสนุกสวนผัก ม่วนกุ๊บเด็กน้อยก็ได้ เสาร์อาทิตย์พี่น้อง ไป แล้วมื้อนี้สิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พามาเลาะเบิ่งซื่อๆ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่โอกาสหน้า เดี๋ยวมื้อหลังสิพาลงไปเลาะชมเบิ่งทะเล อันนี้เก็บความงามนำป่านำดงของภาคมาให้เบิ่งซื่อครับ ความอุดมสมบูรณ์ของเพิ่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป จาก isara Jongrak ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิป โอเคครับ พ้อกันใหม่ บ๊ายบาย